หลังจากที่ผมลองทำคลิป Sonic X Shadow Generation ไป ผมก็ลองคิดว่าถ้าผมทำคลิปแบบนี้อีกล่ะ เอ้ย มันก็น่าสนใจนะเว้ย ผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมด้วย อยากพูดคุยเรื่องเกมเยอะๆแม่งโปสำหรับผมถ้าเกิดมีเพื่อนคุยก็ยิ่งดี ดังนั้นคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมอยากคุยด้วย <laughs> เลยจะมาทำคลิปใหม่แล้วกัน คลิปนี้จึงเป็น ก่อนที่ผมจะเล่นในเกมเนี่ยมันเป็นประสบการณ์การสั่งซื้อเกมที่ส้นตีนชิบหายเลยแบบ ส้นตีนสุดๆอ่ะ ผมได้ซื้อเกมนี้มาจากทางเว็บหนังสือนกย่างชื่อดังชื่อหนึ่งนะในราคา สามพัน บาท สามพันกว่าบาทนี่แหละไม่แน่ใจละลืม
ไอสัตว์ทำไมกูซื้อเกมแพงอย่างวะไอ้เหี้ย
ผมก็รอของจนเรื่อยมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อยู่ดีผมก็ได้รับพัสดุมา แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอก เพราะผมสั่งของโคตรเยอะเลย แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดมันก็คือมันคือแผ่นเกม Persona สาม Reload ที่แม่งมาถึงก่อนเว้ย มาถึงก่อนต้องสามวันละได้เล่นก่อนซะงั้นเฉยอะผมจึงรีบไปเปิดแค่ห้านาทีแต่ถ้าว่าเข้าเกมไปแล้วทำไมมันกลับเป็นภาษาจีนวะผมก็คิดแบบ เชี่ยในการตั้งค่ามันต้องเปลี่ยนภาษาได้แน่มันคงไม่มีอะไรหรอกเว้ยแต่ผมเข้าตั้งค่าในเกมปุ๊บ ทำไมกูไม่เจอเปลี่ยนภาษาวะ แล้วผมก็กลับไปดูแผ่นเกมของผมไอ้เชี่ยมันก็เขียนว่า English version นี่วะทำไมกูได้ภาษาจีนวะผมลองแล้วลองอีกหาอีกจนตันไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว จนโพสในกลุ่ม Persona Community ไทยนี่แหละ แล้วคนในกลุ่มก็ช่วยกันหาคำตอบจนหาวิธีแก้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ทำไมวะ เราต้องรอ patch จริงๆเหรอวะ เชี่ยกูคิดในใจแบบนี้เลยนะ เชี่ยกูต้องรอ patch จริงๆเหรอ หรือยังไงกันแน่ ผมทำได้นั่งจ้องแผ่นเกมแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ผมก็หลับไปเลย โดยที่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กูก็เศร้ากูไม่ได้เล่นเกมเลย แล้วก็ตื่นวันต่อมาปุ๊บวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดโพสต์ของ เอ แอล ซี ก็ได้ขึ้นหน้าเฟซของผม และในโพสต์ประกาศสำคัญเกี่ยวกับ Persona สาม Reload ของล็อต C ว่าแผ่นของล็อต C ทั้งหมดนั้น ทั้งล็อตไม่เป็นภาษาจีนหมดเลยไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูจะได้เล่นเกมแต่กูได้ภาษาจีน แต่วิธีแก้ปัญหาของแอด ซี นั้นคือการถ่ายหลักฐานผ่านมาให้ทาง support แล้วก็จะได้โค้ดตัวเกมมาแต่ผมก็กังวลไงติดต่อร้านที่ผมซื้อไปก่อนเลยร้านน้องย่างนี่แหละและและก็ และก็เลยรู้ไหมเขาก็จะส่งโค้ดเกมมาให้ทันทีในเมื่อเขาได้โค้ดแล้วก็จะส่งแผ่นเกม เวอร์ชันอังกฤษจริงๆจำนะจริงๆไอ้เหี้ยโคตรคุ้มอ่ะสามพันกูสามพันกูโคตรคุ้มคุ้มชิบหายอ่ะตอนนั้นกูหายโกรธเลยตอนนั้นอ่ะหายโกรธแบบให้อภัยเลยแล้วตอนนั้นกูก็ติดต่อ support เอลซีแล้วก็ได้โค้ดเกมอีกโค้ดหนึ่งไอ้เหี้ยกูได้มาสี่เกมในการซื้อครั้งเดียวอ่ะไอ้สัตว์ผมเลยเอาโค้ดไปแจกเพื่อนๆหรือน้องๆผมนี่แหละ จริงๆเอาไปขายไอ้เหี้ยนั่นแหละครับเรื่องราวก่อนที่ผมจะเล่นเล่นเกมโคตรสู้ชีวิตเลยไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวนะไม่เป็นทั้งทวีปทั้งประเทศอะไอ้สัตว์